Hi, hello 各位观众大家好，我是ครูพี่โหลดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใกล้จะถึงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มีใครเคยสงสัยไหมว่าวันไหว้พระจันทร์เนี่ยมีความเป็นมายังไง อดีตเป็นยังไง ปัจจุบันเปลี่ยนไปยังไง มีความสำคัญยังไง เมื่อถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์คนจีนเขาทำอะไรกันบ้าง ถ้าเคยสงสัยเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้นะครับ วันนี้เกาะติดหน้าจอไว้เลยนะ เพราะพี่โหลดและห้องจีน EP 3 ของเรา จะนำเอาเรื่องราวที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ เรื่องราวที่มันยังอยู่ในมุมลับ ๆ อยู่ มาเปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ในหัวข้อที่ว่า生活来历之中秋节的秘密ไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นชื่อเรียกของวันไหว้พระจันทร์นะครับ มีใครรู้ไหมว่าวันไหว้พระจันทร์เนี่ยภาษาจีนพูดว่ายังไง 中秋节ถูกต้อง中秋节แปลว่าวันไหว้พระจันทร์ถูกต้องครับ แต่นี่ไม่ใช่ชื่อเดียวนะ วันไหว้พระจันทร์จริงๆแล้วมีหลายชื่อมาก คนจีนต่างท้องถิ่น ต่างบุคคล ต่างกลุ่มชน ต่างก็มีการเรียกชื่อวันไหว้พระจันทร์แตกต่างกันออกไปนะครับ นั่นเพราะวิถีปฏิบัติของพวกเขาที่มีต่อวันไหว้พระจันทร์นะแตกต่างกันออกไป โดยชื่อที่เรามักจะเห็นหลักๆก็อย่างที่บอกไปก็คือชื่อจงชิวเจี๋ยใช่ไหมจงชิวเจี๋ยแปลว่าวันไหว้พระจันทร์ แต่ถ้าเรายึดตามวันเวลาที่มีเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ เราก็สามารถเรียกชื่อวันไหว้พระจันทร์ได้ดังนี้นะจงชิว秋节八月节八月半月夕ชื่อแรกนะครับจงชิวทำไมถึงเป็นจงชิวทำไมไม่จงชิวเพราะว่าคำว่าจงในภาษาจีนนะครับ มีความหมายแปลว่า เดือนที่สองของฤดูกาล ฤดูกาลที่มีวันไหว้พระจันทร์ก็คือฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดือนที่ 2 ของฤดูใบไม้ร่วง ก็คือประจวบเหมาะกับว่าเป็นเทศกาลวันไหว้พระจันทร์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกวันไหว้พระจันทร์ว่าจงชิวจงชิวชื่อที่2นะครับชิวเจี๋ยชิวแปลว่าฤดูใบไม้ร่วงเจี๋ยแปลว่าเทศกาล เพราะฉะนั้นชิวเจี๋ยก็คือเทศกาลแห่งฤดูใบไม้ร่วง จากจุดนี้นะครับเราจะเห็นว่าวันไหว้พระจันทร์เป็นวันสำคัญมากๆเลยในฤดูใบไม้ร่วง จริงๆก็เป็นวันสำคัญแทบจะที่สุดวันสำคัญหนึ่งนะครับของประเทศจีนเลยนะ ชื่อที่3นะครับตรงตัวเลยก็คือป้าเย่เจี๋ยป้าเย่เจี๋ยก็คือเทศกาลที่จัดขึ้นในเดือน 8 แต่เดือน 8 ในที่นี้ไม่ใช่เดือนสิงหาคมนะครับ แต่จะยึดตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งเรียกกันว่าหนงเลี่ยหนงเลี่ยหนงลี่ป้าเย่สืออูเป็นวันไหว้พระจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นชื่อที่ 3 แปลว่าเทศกาลเดือน 8 ก็คือเทศกาลไหว้พระจันทร์นั่นเอง ชื่อที่ 4 นะครับป้าเย่ป้านป้าเย่ป้านป้าเย่แปลว่าเดือน 8 ใช่ไหมป้านแปลว่าครึ่ง ก็คือวันที่ 15 พอดี อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันนะครับป้าเย่ป้านแปลว่ากลางเดือน 8 ครึ่งเดือน 8 นั่นก็คือวันที่ 15 เดือน 8 นั่นเอง ก็คือวันไหว้พระจันทร์นี่คือการเรียกตรงตัวแบบตามวันที่เป๊ะๆเลยนะ ส่วนชื่อสุดท้ายนะครับพิเศษนิดนึงเย่ซีทำไมต้องเย่ซีเย่แปลว่าพระจันทร์ซีมีความหมายแปลว่า เย่หวานเย่หลี่ก็คือค่ำคืนนั่นเองเพราะฉะนั้นเย่ซีจึงมีความหมายว่าค่ำคืนแห่งดวงจันทร์ก็เป็นการเรียกวันไหว้พระจันทร์ที่ค่อนข้างโรแมนติกเลยทีเดียวนะครับเอาแล้วมันเกี่ยวกับการยึดตามเวลายังไง เกี่ยวครับเพราะว่าคนจีนมีความคิดว่าในวันขึ้น15ค่ำเดือน8ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะครับก็คือวันเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นวันเวลาที่เป็นค่ำคืนแห่งดวงจันทร์ที่แท้จริงเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยจะกลมโตสวยงามสมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกชื่อวันไหว้พระจันทร์แบบนี้นะครับชื่อของวันไหว้พระจันทร์นะครับยังสามารถเรียกตามกิจกรรมที่ทำในวันไหว้พระจันทร์ได้ด้วยนะโดยจะเรียกว่า追月节玩月节拜月节团圆节追月节เนี่ยถ้าแปลตรงตัวนะครับก็จะแปลว่าไล่หรือตามดวงจันทร์ ก็คือในวันไหว้พระจันทร์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมก็คือไปดูพระจันทร์ใช่ไหมฮะก็คือไปไล่ตามดวงจันทร์มันอาจจะไปพ้องกับตำนานเรื่องเล่านะครับอย่างเรื่อง后羿射日กับฉางเอ๋อได้ใช่ไหมครับที่จะมีการไล่ตามดวงจันทร์นี่ก็คือที่มาของชื่อนี้นะครับส่วนหวานเย่เจี๋ยหวานแปลว่าเที่ยวเล่น ในเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับเราต้องจินตนาการนะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยในสมัยโบราณหรือตามท้องถิ่นต่างๆก็จะมีการจัดงานเหมือนงานวัดในประเทศไทยนะเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เป็นงานออกบูธงานออกร้านงานที่เราสามารถไปเที่ยวชิวๆได้เพราะฉะนั้นหวานเย่เจี๋ยก็คือไปเที่ยวชมจันทร์ เป็นชื่อของกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับก็สามารถเรียกชื่อวันไหว้พระจันทร์แบบนี้ได้เช่นกันนะครับชื่อต่อมานะครับป้ายเย่เจี๋ยแปลตรงตัวนะครับชื่อนี้แปลว่าไหว้พระจันทร์หรือไหว้ดวงจันทร์ชื่อเรียกนี้ค่อนข้างเป็นชื่อเรียกที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีธรรมเนียมปฏิบัติก็คือจะต้องไหว้เซ่นไหว้บูชาเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ก็จะมีวิธีปฏิบัติต่างๆเกี่ยวกับการไหว้พระจันทร์นะครับซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวในเนื้อหาต่อไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่คนสมัยก่อนทำก็สามารถเอามาใช้เรียกชื่อเทศกาลนี้ได้เช่นกัน ชื่อสุดท้ายนะครับถวนหยวนเจี๋ยถวนหยวนแปลว่าสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวหยวนแปลว่ากลมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันพ้องกันกับความหมายในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้ในเทศกาลไหว้พระจันทร์นะจะเป็นทรงกลมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหารจานชามใส่ของรวมไปถึงขนมหรืออาหารที่ใช้สำหรับไหว้พระจันทร์นะครับก็จะจัดออกมาในรูปแบบของทรงกลม ทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการบอกถึงคำว่าถวนหยวนซึ่งแปลว่ากลมเกลียวนะครับเป็นการคาดหวังความสุขความกลมเกลียวให้เกิดขึ้นในครอบครัวจีนก็สามารถนำมาใช้เรียกชื่อวันไหว้พระจันทร์ได้เช่นกัน แล้ววันไหว้พระจันทร์เนี่ยคนจีนเขาทำอะไรกันบ้าง อันดับแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือ赏月赏月赏แปลว่าชม ชื่นชม ดื่มด่ำ月ก็คือพระจันทร์ นั่นก็คือการชมจันทร์นั่นเอง โดยการชมจันทร์ของคนจีนนะครับ ก็จะกลับบ้านเกิด แล้วก็ไปร่วมชมจันทร์อยู่ด้วยกันกลมเกลียวกันในครอบครัวนะครับ นี่ก็คือวิถีของคนในยุคปัจจุบัน แต่รู้หรือเปล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะ เมื่อเราต้องการจะชมจันทร์ใช่ไหมครับ เราไม่ได้มองแค่ว่าดวงจันทร์สวย แต่เรายังมองว่าดวงจันทร์เนี่ยมีเทพารักษ์ปกปักรักษาอยู่ มีเทพแห่งดวงจันทร์อยู่ เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนนะครับก็จะทำการบูชาเซ่นไหว้ดวงจันทร์ด้วย โดยของที่ใช้บูชาเทพเจ้าบนดวงจันทร์นะครับ นอกจากขนมไหว้พระจันทร์แล้วก็ยังมี西瓜苹果红枣李子葡萄เมื่อเราเตรียมของเหล่านี้ได้เสร็จสรรพแล้วนะครับ เราก็จะเอามาเรียงวางไว้บนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะวางรูปเคารพของเทพเจ้าดวงจันทร์เนี่ยไว้เบื้องหน้าในทิศทางที่ดวงจันทร์ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะจุดเทียนสีแดงเพื่อเป็นการบูชานะ และสมาชิกในครอบครัวนะครับก็จะมากราบไหว้บูชา แล้วก็ขออธิษฐานให้มีความสุขสมัครสมานกลมเกลียว แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนะครับ ทุกคนสังเกตไหมทั้งผลไม้ อาหาร เทียนที่เอามาใช้ในการบูชาเทพเจ้าดวงจันทร์เนี่ยเป็นสีแดงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ พี่โหลดมองว่าสีแดงในที่นี้นะครับมันมีความหมายนะ它的本意是火红喜庆的象征ซึ่งก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง ความสุข ความอิ่มเอม ความยินดี สีแดงก็จะให้ความหมายในลักษณะนี้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายมูอยากจะบูชาขอพรจากเทพเจ้าบนดวงจันทร์นะครับ ก็สามารถทำตามวิธีเหล่านี้ได้เลยนะ กิจกรรมที่ 2 ที่คนจีนจะทำในวันไหว้พระจันทร์นะครับ ก็คือ猜灯谜หรือ打灯谜นั่นเอง猜灯谜กับ打灯谜คืออะไร ในสมัยก่อนนะครับ กิจกรรมนี้มันเริ่มมาจากเทศกาลสารทจีนนะ โดยที่ประชาชนก็จะนำเอาโคมไฟโคมแดงมาแขวนประดับ เพื่อเป็นบรรยากาศให้กับเทศกาลวันสารทจีนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีคนหัวใสนะ ก็เขียนปริศนาคำทายเนี่ยผูกติดกับโคมไฟเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้ผู้ที่มาเที่ยวในงานเทศกาลนะครับ ก็มีกิจกรรมในการทำได้สานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน การทายปริศนาต่างๆนะครับ หลังๆ ก็จะมีข้อความเกี่ยวกับความรัก ข้อความเกี่ยวกับวัยรุ่นมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นวันไหว้พระจันทร์ก็มีกิจกรรมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็กลายมาเป็นว่าวันไหว้พระจันทร์ของจีนนะ เป็นเทศกาลแห่งความรักเทศกาลหนึ่งของวัยรุ่นเลยนะครับ กิจกรรมที่ 3 ที่คนจีนทำในวันไหว้พระจันทร์นะครับ ก็คือ玩兔儿爷玩兔儿爷玩兔儿爷คืออะไร ถ้าแปลตรงตัวก็คือเล่นกระต่ายบนดวงจันทร์ อะไรคือกระต่ายบนดวงจันทร์ ในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ เราเรียกกระต่ายบนดวงจันทร์ว่าไท่ยิงจุนไท่ยิงจุนไท่ยิงจุนคนปักกิ่งเรียกว่า兔儿爷ซึ่งก็หมายถึงว่าเทพเจ้าบนดวงจันทร์นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะไปเล่นไม่ได้นะ เราต้องกราบไหว้บูชาใช่ไหมแต่เนื่องจากยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป ธรรมเนียมในการปฏิบัติเนี่ยก็ได้เริ่มจืดจางลงไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ได้กราบไหว้บูชารูปเคารพพวกนี้สักเท่าไหร่แล้วเนาะเราก็จะเอามาใช้เล่นแทนโดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ก็จะมีการเล่นดินเหนียว ที่เอามาปั้นเป็นรูปของไท่ยิงชุนหรือทั่วเหย่เนี่ยบริเวณส่วนหัวนะครับเป็นกระต่ายแล้วส่วนตัวเนี่ยก็เป็นรูปร่างแบบคน สวมใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดนะครับ แล้วก็เป็นของเล่นสำหรับเด็ก อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการของการเคารพเทพเจ้าบนดวงจันทร์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไป สุดท้ายก็กลายมาเป็นของเล่นของคนในยุคสมัยปัจจุบัน กิจกรรมที่ 4 นะครับที่เราจะทำกันในวันไหว้พระจันทร์ก็คือกวนเฉากวนแปลว่าดู ชม กวนขั้นนั่นเอง ส่วนคำว่าเฉานะครับแปลว่าคลื่น อาจจะเป็นคลื่นทะเล หรืออาจจะเป็นคลื่นน้ำคลื่นแม่น้ำก็ได้ใช่ไหมครับ กิจกรรมกวนเฉาเนี่ยมีบันทึกในประวัติศาสตร์ ว่าเริ่มได้รับความนิยมในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ แต่หลังจากราชวงศ์ฮั่นเป็นต้นไปนะครับ ก็ยิ่งทวีความนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเทศกาลนี้นะฮะก็จะมีการกวนเฉาก็คือไปชมคลื่นด้วยการไปยืนริมตลิ่งริมชายหาดที่เป็นสะพานแล้วก็ดูคลื่นน้ำด้วยกันนะครับ มันมีเคล็ดยังไงทำไมคนจีนต้องไปดูคลื่น ในการชมคลื่นนะครับเราจะเห็นว่ามันไม่ได้ชมคลื่นอย่างเดียวนะ แต่มันจะมีการแสดงที่เสี่ยงอันตรายท่ามกลางเกลียวคลื่นนะครับ ผู้ทำการแสดงนะครับ นอกจากนักแสดงทั่วไปแล้วก็ยังมีทหารเรือด้วยนะ จะเป็นการแสดงที่เสี่ยงอันตรายเสี่ยงตายนะครับ แต่ว่าก็จะมีความสนุกสนานแล้วก็ผู้ที่รับชมนะครับก็จะมีความตื่นเต้น ในปัจจุบันนะครับการกวนเฉาหรือกิจกรรมที่เราไปดูคลื่นเนี่ยนะครับก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ โดยเฉพาะที่เจ้อเจียงนะครับถือว่าเป็นสถานที่ขึ้นชื่อในเรื่องของกิจกรรมกวนเฉาเลยนะกิจกรรมนี้นะครับเป็นที่นิยมของวัยรุ่นหรือเด็กๆนะครับก็ชอบไปดูการแสดงท่ามกลางเกลียวคลื่นที่มันเสี่ยงตายเหล่านี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ชาวต่างชาติถ้าจะมาเที่ยวประเทศจีนในช่วงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะครับ หลายท่านก็จะไปที่เจ้อเจียง เพื่อไปดูกวนเฉาไปร่วมกิจกรรมกวนเฉา ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่อยู่คู่กับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ กิจกรรมที่ 5 ในวันไหว้พระจันทร์นะครับ ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมก็คือชื่อเย่ปิ่งชื่อเย่ปิ่งชื่อแปลว่ากินเย่ปิ่งก็คือขนมไหว้พระจันทร์ไหนใครได้กินขนมไหว้พระจันทร์บ้างล่ะครับคอมเมนต์บอกพี่โหลดได้นะว่าอร่อยหรือเปล่า ขนมไหว้พระจันทร์นะครับในสมัยก่อนเนี่ยเป็นของเซ่นไหว้ไม่ใช่ของที่คนทั่วไปจะกินได้นะครับ โดยมีชื่อเรียกต่างๆมากมายเลยนะ ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยสามารถเรียกชื่อได้ว่าเย่ปิ่งอันนี้เป็นชื่อที่เป็นชื่อปกติที่ทุกคนทราบใช่ไหม หรืออาจจะชื่อว่าเย่ถวนฟงโซปิ่งกงปิ่งถวนหยวนปิ่ง เย่ปิ่งคืออะไรเย่แปลว่าดวงจันทร์ปิ่งก็คือเบเกอรี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เบเกอรี่ที่ใช้ไหว้พระจันทร์ ก็คือขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองเย่ถวนคืออะไรเย่ถวนถวนก็คือการม้วนการห่อ หรือเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเราก็จะเรียกลักษณะแบบนี้ว่าถวนเย่ถวนก็คือขนมที่มันมีลักษณะเป็นก้อน มีคำว่าเย่เนาะก็จะเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์ชื่อที่3นะครับกงปิ่ง กงปิ่ง กงปิ่งคืออะไรกงปิ่งมีที่มาจากคำว่ากงเตี้ยกับปิ่งกันกงเตี้ยก็คือพระราชวังปิ่งก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าแปลว่าเบเกอรี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกงปิ่งก็คือขนมเบเกอรี่ที่คนในพระราชวังเนี่ยกิน แล้วก็มักจะกินในวันไหว้พระจันทร์ด้วยนะ ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับชื่อแรกที่เราพูดถึงนะครับก็คือเย่ถวน เพราะในสมัยก่อนนะครับมีคำพูดว่าหวงกงชื่อกงปิ่งหมินเจียนชื่อเย่ถวนก็คือคนในพระราชวังเนี่ยจะกินขนมไหว้พระจันทร์ที่เรียกว่ากงปิ่งแต่ว่าคนที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับจะกินขนมไหว้พระจันทร์ที่เรียกว่าเย่ถวนซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ ชื่อสุดท้ายนะครับก็คือถวนหยวนปิ่งถวนหยวนแปลว่ากลมเกลียวปิ่งแปลว่าบิสกิตหรือเบเกอรี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขนมที่กินแล้วเป็นสัญลักษณ์ของความสมัครสมานกลมเกลียวซึ่งตรงกับคอนเซปต์ของวันไหว้พระจันทร์เลยใช่ไหมครับก็เรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งของขนมไหว้พระจันทร์ วันนี้เราเรียนคำศัพท์อะไรกันไปบ้างมาฝึกออกเสียงกับพี่โหลดนะครับ
加载中。
คำที่หนึ่ง จง秋节
中秋节。
วันไหว้พระจันทร์ คำที่สอง ถวนหยวน
团圆。
สามัคคีกลมเกลียว คำที่สาม เย่ปิ่ง
月饼。
ขนมไหว้พระจันทร์ คำที่สี่ หนงเลี่ย
浓烈。
ปฏิทินจีนแบบจันทรคติ คำที่ห้า มี่เมี่ย
秘密。
ความลับ คำที่หก 赏月
赏月。
ชมจันทร์ คำที่เจ็ด 猜灯谜
猜灯谜。
ทายปัญหาชาวบนโคมไฟ คำที่แปด กวนเฉา
观潮。
ชมคลื่น คำที่เก้า ซีกวา
西瓜。
แตงโม คำที่สิบ ผิงกัว
苹果。
แอปเปิล คำที่11หงเจ๋า
红枣。
พุทราจีน คำที่12หลี่เจ๋อ
李子。
ลูกพลัม คำสุดท้ายนะครับ ผูเถา
葡萄。
องุ่น เป็นยังไงกันบ้างครับ ความรู้เกี่ยวกับวันไหว้พระจันทร์ที่เราอาจจะยังไม่เคยทราบใช่ไหม น่าสนใจมากเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบวันไหว้พระจันทร์เทศกาลของจีน ชื่นชอบภาษาจีน ไวยากรณ์จีน การสอบจีน การออกเสียงจีนทุกอย่างที่เกี่ยวกับจีน สามารถติดตามช่องห้องจีน Channel ได้นะ พี่โหลดก็จะนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับจีน ความรู้เกี่ยวกับจีน ที่น่าสนใจมาฝากทุกคนเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอทดสอบทุกคนนิดนึงนะ มีใครจำได้ไหมว่า วันไหว้พระจันทร์เราจะทำอะไรกันบ้าง คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไป บ๊ายบาย 再见。